สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะ
น้องมุกค่ะ
วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกค่ะก็จะมารีวิวเสื้อช่อง Mew Mook Channel นี่นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ
มิว
ก็ได้ทำเสื้อมาแล้วนี่นะคะ จะเป็นด้านหน้าค่ะ จะเป็นรูปโลโก้นะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ เป็นช่องเป็น YouTube Facebook Mew Mook Channel นี่เป็นสีขาวนะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อของพี่หมิวค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นของน้องมุก
น้องมุกชอบเสื้อตัวนี้มากมากใช่ไหมน้องมุก
ใช่ชอบมากเลย
อันนี้นะคะจะเป็นด้านหน้าของเสื้อค่ะ จะเป็นรูปโลโก้นะคะ ก็จะมีเป็นวงกลมนะคะ สีเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นพี่หมิวค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องมุก ตรงนี้นะคะจะเขียนว่า Mew Mook Channel หาล่างหลังให้ดูหน่อยน้องมุก
ก็มีหมิวมุกเหมือนกัน
อันนี้นะคะจะเป็นชื่อ Facebook Mew Mook Channel นะคะ นี่ อันนี้นะคะสามารถไปทักพี่ อันนี้สามารถทักพี่หมิวกับน้องมุกได้นะคะ ที่ Facebook ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะคะ ก็พี่หมิวกับน้องมุกค่ะก็จะจัดกิจกรรมแจกเสื้อใช่ไหมน้องมุก
นี่
นี่จะแจกเสื้อแบบนี้เลย เพื่อนๆรอลุ้นกันนะคะ ว่าพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ จะแจกเสื้อเมื่อไหร่นะคะ และอย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมติดตามพี่มิวน้องมุกได้ที่
พี่หมิว
YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย